ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยสำหรับตัวของเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครโคนันนะครับ Re-kit เจ็ดดาวชุดที่หนึ่งของตัวละคร ในรูปแบบตัวของตู้ story นะครับผมโคนันก็อัปเดตเข้ามาในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมเดือนอ่าต้องเอ้ยต้องขอไปวันที่ สิบ เมษายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมเป็นในส่วนตัวเจ็ดดาวชุดที่หนึ่งก่อนที่จะไปเข้าตัวของเนื้อหาคลิปนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ผมไม่สบายนิดหน่อยนะครับก็ มีน้ำมูกแล้วก็อาจจะพูดติดขัดบ้างขออภัยด้วย แล้วก็อากาศร้อนนะครับขออนุญาตเปิดพัดลมนิดนึงหวังว่าเสียงจะไม่เข้าแล้วก็อาจจะมีเสียงธรรมชาติตอนกลางคืนเล็กน้อยก็ต้องขออภัยด้วยกันนะครับผมเราไม่ได้มีสตูดิโอ อะไรนะครับผมมันก็ต้องขออภัยด้วย โอเค งั้นก็มาเริ่มกันดีกว่าเริ่มที่ ulti ของโคนันนะครับเป็นในส่วนตัว ulti ห้าดาว วี สอง นะครับผมเอามา re-kit เป็นเจ็ดดาวนะครับผม ulti นี้ติดสถานะมึนงงระดับ Large Overtime Medium นะครับผมลด เอ ที เค และ Defense ระดับ Large ลดต้านธาตุสาย Range สีแดง Annihilation สีม่วงและ Impact สีเหลืองระดับ Medium ครับเพิ่ม buff เอ ที เค Critical Defense ระดับ Large เพิ่ม buff ต้านธาตุสาย Normal Range Release Annihilation Manipulate และ Impact ทุกสีระดับ Medium ครับ ลด cooldown skill ตัวละครลง สอง วินะครับระดับ Medium แล้วก็ทำการทวีคูณ damage กับตัวละครที่ติดสถานะ slow เมื่ออัพ skill เป็นเลเวลแปดผลเอฟเฟกต์ Large กลายเป็น Huge แล้วก็ Medium กลายเป็น Large ครับแล้วก็เพิ่ม buff ต้านธาตุสาย อี เอ็กซ์ Range Release Annihilation Manipulate และ Impact ระดับ Medium เมื่ออัพ ulti เป็นเลเวลสิบห้าผลต้านทาน อี เอ็กซ์ ระดับ Medium นะครับจะกลายเป็นระดับ Large นะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ Effect ครับเมื่อคุณทำการเก็บเกรดแดงเต็มและทำการกดใช้งาน ulti โคนันนะครับผมจะได้ damage ulti บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับ buff อมตะแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับติดสถานะมึนงงกับ Overtime ทะลุอมตะแล้วก็การสถานะนะ โอเคต่อมาเป็น skill สี่ดาวครับ skill Awake นะครับ skill นี้สามารถ Awake Follow Up ได้นะ ทำการลด ซี พี ตัวละครที่โดนเมื่อคุณใช้ skill นี้ในการกันบ้านลด Defense ระดับ Medium ลดต้านทานสาย Range สีแดง Annihilation สีม่วงนะครับแล้วก็ Impact สีเหลืองระดับ Small เหมือนกันกับ ulti นะตัด buff ตัวละครที่โดนลดอมตะสามวิเปลี่ยนการตีปกตินะครับผมจากธรรมดาให้กลายเป็นตีปกติติดสถานะมึนงงกับ slow ได้ระดับ Medium เพิ่ม buff เอ ที เค ระดับ Medium รี เอช พี ซี พี ครับแล้วก็ได้รับ buff อมตะกับสถานะปลดกับดักในรัศมี damage ของตัว skill พร้อมกับทวีคูณ damage กับตัวละครที่ติดสถานะ slow เมื่ออัพ skill เป็นเลเวลแปดผลเอฟเฟกต์ Medium นะครับจะกลายเป็น Large แล้วก็ Small กลายเป็น Medium เพิ่มเวลาการสถานะให้นานยิ่งขึ้นแล้วก็ Recover เอช พี ซี พี เพิ่มขึ้นนะครับผมได้รับ buff วิ่งไวนะครับทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมระดับ Medium นะครับ ตัวของโคนันนะครับก็ข่าวดีหน่อยก็คือเป็นตัวอวยผมนะครับผมผมเก็บนะครบเซตนะครับผมได้ทั้ง ulti เจ็ดดาวแล้วก็ตัวของ skill นะครับผมหมดไป พันหนึ่งร้อย เพชรนะครับผมก็ได้ skill อ่า Awake มาแล้วก็ ulti มานะครับผมครบทั้งคู่ เพราะฉะนั้นผมจะมีการเล่นและก็ test ให้ดูได้ ซึ่งจะต่างกับตัวที่ผมไม่ได้สุ่มนะ อย่างเช่นถ้าเกิดมีโทบีเงี้ยอะโทบีผมสุ่มผม test ให้ดูได้ โคนันนะครับผมสุ่มผม test ให้ดูได้ แต่บางตัวผมไม่ได้สุ่มนะครับ ผมอาจจะให้ดูได้แค่ ulti แต่ว่า skill จะขึ้นเป็น insert เอานะครับผม เหมือนกับตัวของอ่าคาบุโตะ หรือว่าฮิดันนะครับผม อ่ะโคนัน skill Awake ต้องบอกว่าเกรียนมากนะครับผมเป็น skill ที่บินขึ้นไปนะครับ แล้วก็ระเบิดลงมานะครับ skill นี้เนี่ย ผมค่อนข้างคุ้นครับคุ้นๆอยู่ผมนึกไม่ออกว่ามันคือ skill ใครในเกมนะครับผมแต่ก็แบบเหมือนคุ้นมากนะ อ่า แล้วก็มันระเบิดเป็นวงกว้างนะครับผมอ๋อนึกออกละ skill ulti ของเกชาโดครับมันคือ ulti อ่าซูซาโนโอตัดสายอ่าซูซาโนโอพันปักษาเพลิงดำเลยนะครับผมที่มันลอยขึ้นไปเงี้ยแล้วก็กระโดดลงมาเหมือนกันกับ ulti เกชาโดเป๊ะเลยนะครับผมแต่เอามาทำเป็น skill โคนันแล้วก็ระเบิดและจุดที่ระเบิดทั้งหมดนะครับจะทำการปลดกับดักนะครับผม และข้อดีของโคนันนะครับ ถ้าโคนัน re-kit ในอนาคตนะ บอกเลยจะเป็นตัวละครที่น่ากลัวมาก เพราะว่าโคนันตีปกติระยะไกลได้ ซึ่งตัวเองจะไม่พุ่งเข้าไปหาสิ่งปลูกสร้างนะครับผม พุ่งบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดอยู่ในระยะที่ตีได้ เช่นอย่างนี้ ถ้าเกิดข้างหน้ามีเครื่องพ่นน้ำนะครับ สบายโคนันนะครับผม <laughs> โอเค ชึบ อ่าครับจุดที่จุดที่ระเบิดลงไปนะครับ ก็ทำการปลดกับดัก ซึ่งรัศมีขอบเขตการปลดกับดักเนี่ยคือเกือบหนึ่ง map เต็มๆนะครับผม และทุก buff ทุกอย่างของโคนันเนี่ยอยู่ที่ skill นี้หมดเลย ที่ผมว่าโคนันจะน่ากลัวในในอนาคตเพราะว่าถ้าเกิด re-kit เนี่ยมันจะเป็น skill Limit Break ห้าดาวหนึ่งใบกับ Awake มาเพิ่มอีกใบหนึ่งใช่ไหมครับ หรืออาจจะเป็น skill สี่ดาวธรรมดาที่ไม่มี Awake นะครับผมเพราะว่า Awake อยู่ที่ skill ใหม่แล้วเนี่ยตัวนี้นะครับผม ก็ กลายเป็นว่าโคนันเนี่ยจะมี skill ที่เกรียน skill นี้ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผม แล้วตัวของ Limit Break นะครับคือตัวที่จะมาเสริมให้มันเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ulti จะเป็นแบบตัวของห้าดาววันเก่า ซึ่งถ้าบอกแล้วนะครับผมตรงๆเลยคือประสิทธิภาพในการเล่นเนี่ยไม่มีนะครับผม คือ โคนันเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็คือต้องบอกว่าตู้ story ทุกตัวนะครับผมเอาเอาตรงๆนะถ้าเกิดใครอวยตัวไหนครับ สุ่มแค่เก็บ skill นะครับผมย้ำว่าสุ่มแค่ เก็บ skill สี่ดาว ulti ไม่ต้องก็ได้ครับ เพราะ ulti เรียกได้ว่าไม่มีความจำเป็นหรือว่าไม่ได้ส่งผลสำคัญอะไรต่อตัวละครเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอาจะเอาตัวละครตัวนั้นนะครับ ไปแบบว่าเช่น อ่าตีแซมนะครับผมหรือว่าเอาไปเล่นบอสกิจกรรมนะครับผมผมว่าก็ไม่ได้มีผลกับการเล่นนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ส่งผลต่อ ไอ ดี เลยด้วย ต้องบอกว่าตู้ story ทุกตัวเนี่ยไม่ส่งผลต่อ ไอ ดี ครับมันเป็นแค่ตู้สำหรับตัวละครอวยหรือตัว ช่วยเคลียร์กิจกรรม ถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะโคนันนะครับมาลง story นะครับในเดือนนี้นะจู่ๆเดือนหน้าอาจจะเป็นโบนัส all out นะครับผมและนะครับผมตัวของโคนันนะครับผมถ้าเกิดสมมติคุณทำ ulti ว่าสิบห้าคุณสามารถเอาโคนันนะครับผมอัด เอ ที เค แบบที่ผมทำเมื่อกี้นี้ใส่อุปกรณ์ เอ ที เค เข้าไปและเอาไปตีบอสนะครับผมพอไปตีบอสเนี่ยเท่ากับว่าโคนันก็จะตีบอสไปแล้วไงแล้วคุณก็จะยังมีตัวละครเทพอย่างเช่นอาจจะเป็นโบนัสของเดือนนั้นอย่างเช่นราวอัพหรือแซมนะครับผมซึ่งมี skill ครบเซตที่มันเล่นได้จริงๆคุณก็เอาตัวละครนั้นนะครับไปบุกบ้านแทนแล้วก็เอาโคนันไปตีแซมนะครับผมเห็นไหมมันเป็นการแบบว่าช่วยย่นภาระให้กับ คนที่เขาไม่มีตัวละครเยอะนะครับผมแล้วก็ต้องการตัว ที่มันแบบว่าเทพจริงๆนะปั้นหนึ่งตัวเพื่อบุกบ้านแล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะไว้ตีแซมในส่วนของเช่น all out นะครับผมในกรณีของ all out เริ่มต้นเนี่ยแน่นอนว่าคุณต้องหาหนึ่งคือตัวบุกบ้านที่ดีที่สุดหนึ่งตัวกับตัวตีแซมที่ดีที่สุดหนึ่งตัวแล้วก็ต้องหาเนี่ยให้ได้ทุกสีนะครับผม ก็โคนันก็จะอยู่ในประเภทของตัวละครตีบอสอย่างเดียวนะบุกบ้านก็ไม่ได้ work เท่าไหร่นะครับผมเอาจริงถ้าบุกก็คือต้องเป็นห้องที่ไม่ใช่โบนัสห้ากับหก แต่ถ้าเกิดเป็นห้ากับหกโคนันต้องตีแซมเท่านั้นนะครับผม และสมี damage จะค่อนข้างวงกว้างนะสำหรับตัวของ skill ระเบิดนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมรอสักครู่หนึ่งนะผมจะอยู่ตรงนี้นะผมอยากรู้จะโดนกบไหม โอเคโดนขอบขอบปลายๆนะครับผมถือว่ากว้างอยู่นะ รัศมี damage คือไม่ใช่แค่ด้านหน้าอย่างเดียวรวมถึงด้านหลังรอบตัวเองด้วยนะครับกบก็ไปหมดเยอะเลยนะ อาจจะพูดแปลกๆนิดนึงนะคือผมพูดลำบากมากนะครับผมเนื่องจากว่า มัน นั่นแหละมีน้ำมูกนะครับผม คุณก็เข้าใจนะว่ามีน้ำมูกมันค่อนข้างพูดยาก <laughs> skill นี้นะครับมันลดอมตะได้สามวิเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคาดหวังว่าในอนาคต Awake หรือว่าเอ้ยขอไป Limit Break เนี่ยมันจะเล่นกับ Awake เข้ากันได้นะ เพราะ skill นี้ใช้ในการเคลียร์บ้านดีมากต้องมี skill ที่มาต่อ combo จาก skill นี้ไม่ให้เสียจังหวะเพราะว่า skill นี้มัน cooldown หกวิมันไม่ได้กดได้ต่อเนื่องครับนอกจากว่า ulti ใหม่โคนันหรือ Limit Break ของโคนันจะลด cooldown skill ได้ครึ่งหนึ่ง skill นี้จะกดได้แบบตลอดเวลาเลยครับมันจะกดได้รัวๆมากเพราะว่าแอนิเมชันมันคือ สองจุดห้า วิถ้าเกิด cooldown time อยู่ที่สามวิ cooldown time up time เนี่ยห่างกันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ยังไงก็เล่นได้สบายครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะชื่อ อ่า ulti นะครับผมมันติดสิ่งปลูกสร้างได้นะ ulti เนี่ย
儚く散りなさい。
นะมันติดกำแพงติดเสานะครับผมแต่มันก็จะเป็นกระดาษหล่นลงมา โอเค ถ้าเกิดเป็นตัวของอ่า
もう
re-kit ผมคิดว่าคงจะเป็นอันที่สู้กับโทบิจริงๆนั่นแหละนะครับผม
私からは逃れられない。
คือตัวของ re-kit ตัวนี้ก็เป็นกึ่งๆนะ เป็นกึ่งอ่า skill เนี่ยเป็นของภาคหมู่บ้าน ส่วนตัวของ ulti นะครับก็เป็นกึ่งที่สู้กับตัวของโทบิใช่ป่ะ ซึ่งเอ่อผมคิดว่าถ้าเกิด re-kit เจ็ดดาวชุดที่สองมาเนี่ยอาจจะเป็นแบบ ulti ระเบิดแบบอันใหญ่กว่านี้นะครับ หรือแบบว่าครอบคลุม ผมคิดว่าโคนันเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถทำ ulti full area ได้นะครับผม สามารถทำได้นะ ถ้าเกิดว่าเกมมันคิดดีๆอ่ะ เพราะขนาดเดอิดาระนะครับยัง crush ทั้ง map ได้เลย แต่ก็ต้องเข้าใจแหละเดอิดาระ ulti C อ่า ซี ทรี เนาะ ซี ทรี หรือว่า ซี โฟร์ นี่แหละ เออ ซี โฟร์ โครูล่ามันโดนแบบกว้างมากนะครับผมแค่สูดหายใจเข้าไปเนี่ยก็ตุยได้แล้วนะครับผมมันเลยทั้ง map ถ้าเกิดโคนันจะมาเวทั้ง map เนี่ยก็คงอาจจะเป็นเกรดแดงเต็มมากกว่าอะไรทำนองนั้นนะครับผมนี่ก็คือตัวของโคนันแล้วเมื่อกี้ผมเล่นด่านสามด้วยเหรอเออ ผมไม่ได้เล่นเออผมยังไม่ได้เคลียร์ด่านสี่นะครับผม ก็น่าจะเคลียร์ได้ไม่น่ามีปัญหาสำหรับโคนันเนาะเพราะว่า skill set โอเคและอีกอย่างคือเท่าที่ผมลองดูโคนันเป็นตัวละครที่แทบจะไม่ต้องพึ่ง follow up เท่าไหร่เลยนะนะครับเพราะว่า skill โดยรวมของโคนันคือมันไม่มีอะไรเลยครับมันแค่ตูมนะครับแล้วก็บึ้มหายหมดเลยบึ้มหายหมดเลยแล้วก็บึ้มหายหมดเลยคิดสภาพคุณคิดตามว่าคือการบุกบ้านนะครับผมคุณคิดว่าเกะชาโร่ของคุณเนี่ยกด ulti แล้วก็กระโดดพุ่งลงไปใช่ป่ะถ้าเกิดสมมติโดดเข้าห้องเนี้ยก็แบบว่าโดดลงยันห้องถัดไปพอดีแล้วโคนันถ้าเกิดว่าสมมติ re-kit skill set ใหม่มาแล้วมี skill นี้ติดตัวอยู่นะครับผมกด skill พุ่งลงพื้นกับดักหายเกลี้ยงนะครับผมคุณแกล้งแกล้งกินๆก็ได้แบบว่าพุ่งให้มันชนสิ่งปลูกสร้างให้คุณมันหยุดอยู่กับที่ครับผมแต่รัศมีแรงระเบิดเนี่ยปลดกับดักรอบตัวนะครับผมอ่าใช้ได้เหมือนกันนะอย่างเช่นไอ้บ้านเมื่อกี้เนี่ยที่ผม test ให้ดูว่าตอนที่จะแบบว่าลองดูว่าระเบิดมันจะถึงกบไหมเนี่ยคิดสภาพว่านั่นคือทางเดินแบบบุกบ้านนะครับผมที่ต้องไปซ้ายหรือขวาแล้วเมื่อคุณไม่อยากโดนพัดลมคุณก็พุ่งให้มันชนกำแพงอะครับแล้วมันก็ระเบิดรอบตัวแล้วมันจะปลดกับดักตรงทางเดินให้คุณเองเห็นไหมถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณบินลงกลางห้องนะครับผมกับดักหายเกลี้ยงแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดเกมทำ test skill ตัวตู้ story มาให้นะผมว่ามีฮิดันกับโคนันนี่แหละเป็นสองตัวที่กด skill แล้วไอตัวกับดักเนี่ยหายเกือบยกห้องนะครับผม ตอนนี้ก็เท่าที่ดูนะคือโทบีถามว่ากว้างไหมก็กว้างนะแต่ว่าโคนันกับฮิดันเนี่ยผมว่าเป็นตัวละครที่ตอนนี้ในตู้ story ปลดกับดักดีสุดแล้วก็ skill ดูดีสุดด้วยนะครับผมก็ต้องรอดูตัวอื่นๆว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะแต่ก็ตอนนี้แสงอุษามันเหลือแค่คาคุสึตัวเดียวครับที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็คิดว่าจะเป็นตัวละครตัวต่อไปที่มีการปลดอ่า Awake Skill กับ re-kit เจ็ดดาวชุดที่หนึ่งนะครับผมถ้าเกิดมาก็คือมานะครับผมถ้าเกิดไม่มาก็รอต่อไปแค่นั้นแหละเพราะตอนนี้แสงอุษาก็คือมากันครบแก๊งแล้วแล้วก็ตัวละครที่แบบว่าหลายคนรอว่าแบบว่าเออจะ re-kit ยังไงไม่ครับไม่ re-kit เลยคิดว่าถ้าเกิดมันเอากันจริงนะเพนอาจจะเป็น re-kit อ่า ขายเทพพิชิตฟ้าอันใหม่นะครับผมหรือไม่ก็ หมื่นลักเหนียวสวรรค์ปะผมจำชื่อถูกปะวะแล้วก็อีกคนนึงก็คือโคนันเอาเอาโคนันกับเพนมา re-kit ตู้เดียวกันเลยเป็นตู้แบบตู้แซมเดือนอ่าปีหน้าหรือแบบว่าอ่าราวอัพกลับมาเป็นสองตัวเหมือนเดิมอะไรงี้ก็ ใส่คู่ไปเลยผมคิดว่านะแซมควรเป็นตัวละครตัวเดียวครับและราวอัพควรเป็นตัวละครสองตัวเพราะงั้นอ่ะมันจะดึงเงินได้มากกว่าเว้ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีตัวของราวอัพสองตัวใช่ป่ะถึงคุณจะมีราวอัพสองตัวครับแต่มันก็เป็นโบนัสระดับ หนึ่งจุดห้า อยู่ดีครับผมถ้าเกิดว่าคุณทำแซมให้เป็นหนึ่งตัวนะมันบังคับว่าคุณต้องสุ่มตัวนี้นะครับแล้วก็ไม่มีตัวเลือกให้คุณด้วยว่าคุณอยากจะได้หรือไม่อยากได้นะครับผมประมาณนั้นแต่ก็ถ้าเกิดมีสองตัวมันก็ดีอย่างหนึ่งคือต่อให้เราไม่อยากได้อีกตัวครับแต่เราอยากได้อีกตัวหนึ่งเนี่ยเราก็จะสุ่มอยู่ดีถ้าเกิดอีกตัวที่เราต้องการไม่ออกเนี่ยเราก็ทำใจนะครับผมแล้วเราก็ต้องเติมต่อเหมือนกับตัวของเราอัพถ้าเกิดอันตีไม่ออกเราก็ต้องสุ่มต่อนะครับผม ทำนองนั้นโอเคก็พอกันแล้วนะครับผมจบแล้วคลิปวิดีโอนี้โอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ถัดไปเจอกันใหม่ข้างหน้าครับบ๊ายบาย